นะครับมาก่อนอื่นเลยต้องขอกราบสวัสดีด้วยละกันนะครับมีคนขอมาอีกแล้วนะครับกับเกมนี้เลยนะครับ อาณาจักรนะครับจูราสสิกนะครับมาเดี๋ยวเฮียจัดได้เลยนะครับสำหรับคนที่ขอกันเข้ามานะครับสำหรับคนน้อยนะให้เฮียลองที่ bet 1 บาทนะครับมาเฮียจัดได้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเปิดเทอร์โบไปก่อนเลยละกันนะครับปั่นไปครับนะ10หมุนนี้เปิดหัวให้ก่อนเลย นะครับมีคนขอมาเฮียจัดให้ไม่เคยขัดอยู่แล้วจัดให้กันตลอดนะครับ เป็นกำลังใจกดติดตามให้เฮียด้วยละกันนะครับเฮียจะได้มีกำลังใจนะครับมาทำคลิปให้ต่อนะมีคนขอกันเข้ามาทุน100 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเฮียทำกำไรได้ไหม เป็นกำลังใจให้เฮียฝากกดติดตามให้เฮียด้วยนะไปกันต่อเลยละกันนะครับมาเงินรางวัลเมกะนะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับกับเกมนะไดโนเสาร์นี้ อยากมีกินอยากมีใช้สำหรับคนน้อยนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางได้เลยนะสำหรับสายปั่นทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนมานะครับมามีแต่ยอดฝากนะครับยอดถอนไม่เคยเจอนะครับลองเปิดใจครับนะดูเฮียไว้เป็นแนวทางก่อนนะ นะครับที่ที่เฮียเล่นอยู่นี้นะครับฝากถอนนะไม่มีขั้นต่ำครับนะ bet 1 บาทเฮียเล่นได้ bet 1 บาทถอนได้นะครับรองรับทุกธนาคารนะครับรองรับธนาคารวอลเล็ตด้วยนะครับธนาคารวอลเล็ตนะให้เลือกธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยนะครับสำหรับที่ที่เฮียเล่นอยู่นี้ระบบฝากถอนเป็นระบบฝากถอน auto นะครับ สวยงามเหลืออีก7หมุนฟรีตอนนี้มีกำไรแล้วนะครับ142 บาท 30 สตางค์ครับ142 บาท 30 สตางค์นะครับมานะ scatter ยังไม่มานะครับยังไม่เป็นไรตอนนี้ไหลนอกยังจ่ายยังแจกอยู่ไหลจ่ายไหลแจกไหลแต่แบบนี้นะสวยงามดีดอกนี้ไหลเข้าปุยหรือก็ไปพี่นะโอ้โหมานะครับขยับกันไม่ต่อเลยเวลานี้ครับนะไหลจ่ายไหลแจกไหลแต่แบบนี้นะใครจะเล่นใครจะตามนะครับเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับสายปั่นทั้งหลายสนใจอยากเล่นที่เดียวกันกับเฮียสมัครไม่เป็นครับนะสมัครไม่ได้นะครับมาติดต่อแอดมินได้นะครับให้แอดมินสมัครให้ได้เลยนะครับไปกันต่อ นะมาดิครับยังไม่จบนะยังไม่จบ10หมุนนี้นะครับ scatter ยังไม่มานะตอนนี้เรายังทำกำไรได้อยู่นะไหลนอกอย่างสวยๆแบบนี้นะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับมาขยับปุ๊บมาปั๊บขยับปั๊บมาปุ๊บเลยครับนะโอเคไปกันต่อสวยงามนะอยากให้เฮียเล่นเกมไหนคอมเมนต์มาบอกได้นะครับสำหรับคนน้อยคอมเมนต์มาบอกได้อยากให้เฮียเล่น bet เท่าไหร่นะครับทุนเท่าไหร่คอมเมนต์บอกเฮียได้เลยนะครับเดี๋ยวเฮียจัดได้เลยนะครับสำหรับคนที่ขอเกมกันเข้ามานะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าขอเกมเข้ามาแล้วเฮียจะไม่จัดให้นะครับมาเฮียไม่เคยขัดนะครับจัดให้ตลอดอยู่แล้วนะ กดติดตามช่องนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับเฮียเสือพาบวกนะเฮียเสือพาบวกนะครับกดติดตามไปด้วยสวยงามดอกนี้ไหลนอกไหลจ่ายไหลแจกแบบนี้อยากเล่นอยากแต่อยากตามเดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับโอเค